ครับ กราบสวัสดีเด้อครับเด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น FC ทางอยู่ใกล้อยู่ไกลนะครับ ผมก็มัคนายกวัดบางม่วง ก็มื้อนี้ก็สิมาอัดคลิปเกี่ยวกับการพิธีทางศาสนานะครับ ที่ผมลงยูทูบไปหรือว่าลงติ๊กต็อก ก็มื้อนี้ก็สิมาอาราธนาธรรมแบบพิเศษว่าซั่นแหละ แบบพิเศษนะครับเด้อ ก็สิได้กล่าวให้ ก็เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้รู้ว่า การพิธีธรรม พิธีทางศาสนา เมื่อมีพิธีสิเทศน์หรือว่าสิหยังก็ต้องมีการอาราธนาธรรมนะครับ ในมื้อนี้ก็สิได้อาราธนาธรรมแบบพิเศษนะครับ ให้ฟังนะ เพื่อเป็นการวิทยาทานนะครับ รุ่นหลังจะได้ไปสืบทอดนะ เอากล่าวไปเวลาพระเทศน์เด้อครับเด้อ รับชมรับฟังได้ครับเด้อ จตุทัสสี ปัณณะระสี ยา จะ ปักขัสสะ ธัมมี การา พุทเทนะ ปัญญัตตัง สัทธัมมัสสะวะนัสสิเม อัตถามิโข อะยันทานิ สัมปตาภิรักขิตา เตนะยัง ปะริสาธัมมัง โสตุง อิธา สะมาคตา สาธุ อะโย ภิกขุสังโฆ กะโรตุ ธัมมะเทสะนัง อะยัญจะ ปะริสาสัพพา อัตถิกัตวา สุณาตุตันติ ก็จบลงไปครับเด้อ คำอาราธนาธรรมแบบพิเศษนะครับนะ บ่ว่าสิเป็น 14 ค่ำ 8 ค่ำ 15 ค่ำนะครับ ที่ลงไว้ก็เพื่อว่าชนรุ่นหลังสินำไปนะครับ ไปศึกษานะครับเด้อ เวลาพระเทศน์พระหยังเฮาเอาบทนี้ได้นะครับเด้อ ฉะนั้นก็โปรดผู้ใดติดตามเนี่ย ผู้ใดที่ว่าติดตาม FC ที่ชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อ ต่อไปเดี๋ยวผมก็ทำพิธีต่างๆ ก็จะได้มาลงให้เบิ่งให้ชมกันอีกครับเด้อ สวัสดีครับ